การประชุมแจ็คสันโฮลประธานเฟดชี้ขาดคุมเงินเฟ้อเป็นเป้าหมายสำคัญลำดับแรก นักลงทุนค่ะหวั่นใจหรือว่าเฟดนั้นจะขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ จนกดดันเศรษฐกิจชะลอตัว เพียงแค่ เก้า นาทีเท่านั้นค่ะ ถ้อยแถลงเขย่าโลกของประธานเฟดทำให้เปิดเดือนกันยายนนี้มา ดูท่าจะไม่ดีเสียแล้ว แบบนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ร่วมหาคำตอบได้ในรายการปรับพอร์ตเดือนกันยายนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่านสู่รายการปรับพอร์ตประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่เราจะมาบอกกับผู้ลงทุนว่าอะไรควรเพิ่มอะไรควรลดในเดือนนี้ค่ะ บรรยากาศการลงทุนของเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่อนข้างผสมผสานกันไปในหลายๆพื้นที่เลยนะคะ แต่หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่นักลงทุนจับตาอย่างมากในเดือนที่ผ่านมาคือการประชุมแจ็คสันโฮลเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมค่ะ การประชุมแจ็คสันโฮลนะคะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าคือการประชุมอะไรนะ จริงๆเป็นการประชุมประจำปีนะคะ ของธนาคารกลางสหรัฐที่จัดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมของทุกปีที่เมืองแจ็คสันโฮลรัฐไวโอมิงประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งสำหรับการประชุมในปีนี้นะคะ ประธานเฟดค่ะ คุณเจโรม พาวเวลนะคะ ได้ทิ้งถ้อยแถลง เก้า นาทีเขย่าโลกให้กับผู้ลงทุน โดยมีใจความสำคัญว่าเป้าหมายหลักในการดำเนินนโยบายการเงินสหรัฐในช่วงนี้พุ่งเป้าไปที่การควบคุมเงินเฟ้อเป็นอันดับแรกค่ะนักลงทุนเมื่อได้ฟังดังนั้นนะคะ ก็หวั่นใจไปเลยค่ะว่าการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดอาจดำเนินต่อไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง และอาจทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐนั้นชะลอตัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ และเป็นผลทำให้ราคาสินทรัพย์เสี่ยงฝั่งชาติตะวันตกค่ะ ปรับตัวลงอย่างหนักโดยเฉพาะในหุ้นกลุ่มเติบโตสูงที่ก่อนหน้านี้ rebound ขึ้นมามากค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังได้รับรู้โอกาสมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ สำหรับการขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการประชุม FOMC ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน หลายๆคนค่ะคาดการณ์ไปว่าดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐณสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ อาจจะขยับขึ้นสู่กรอบ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้ค่ะเรามารีวิวผลตอบแทนเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ้นสุดณวันที่ สามสิบ สิงหาคมกันค่ะ สำหรับผลตอบแทนรายสินทรัพย์และรายประเทศในเดือนสิงหาคมนะคะ ค่อนข้างผสมผสานกันไปค่ะ โดยผลตอบแทนสินทรัพย์ในฝั่งเอเชียนั้นค่อนข้างทำได้ดีกว่าฝั่งประเทศชาติตะวันตกค่ะ เช่นหุ้นเวียดนามที่สร้างผลตอบแทนได้ดีถึง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็เป็นหุ้นไทยค่ะ สร้างผลตอบแทนไปได้ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และหุ้นญี่ปุ่นค่ะ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับตลาดหุ้นเวียดนามค่ะ ดัชนี วี เอ็น Index ปรับตัวใกล้แนวต้านจิตวิทยา หนึ่งพันสามร้อย จุด และยังคงเลี้ยงตัวอยู่ใกล้ระดับดังกล่าวนะคะ ในทางเทคนิคแล้วอาจทำให้ตลาดหุ้นเวียดนามนั้นถูกขายทำกำไรได้ในระยะสั้น แต่ในระยะปานกลางถึงยาวค่ะ เรายังคงเชื่อในแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจและตลาดหุ้นเวียดนามนะคะ เพราะเราคงหาประเทศที่มีอัตราการเติบโตสูงถึง หกเถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ยากมากแล้วค่ะในเวลานี้ นอกจากนี้ค่ะ เรายังเห็นถึงโอกาสการพัฒนาอย่างมากในประเทศเวียดนามนะคะ เนื่องจากการบริหารของรัฐบาลที่หันมาทุ่มงบให้กับการศึกษาและโครงสร้างพื้นฐานในประเทศมากขึ้นค่ะมาดูในฝั่งของตลาดหุ้นไทยและญี่ปุ่นบ้างนะคะ ฟื้นตัวได้ดีเช่นกันค่ะในเดือนสิงหาคม และเป็นที่น่าสังเกตอย่างมากด้วยนะคะสำหรับตลาดญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานั้นค่อนข้างอ่อนไหวต่อตลาดหุ้นสหรัฐและยุโรปน้อยกว่าที่ควรจะเป็นเลยค่ะ โดยระดับของนิกเกอิ สองสองห้า ยังคงเคลื่อนไหวอยู่แถว สองหมื่นแปดพัน จุด แม้หุ้นสหรัฐและยุโรปในเดือนสิงหาคมนั้นปรับตัวลงราว สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะที่เป็นเช่นนั้นนะคะ อาจจะมาจากการอ่อนค่าของเงินเยนและการผ่อนคลายความเข้มงวดด้านพรมแดนของประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ารัฐบาลญี่ปุ่นอาจจะประกาศเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อีกครั้งในช่วงไตรมาสสี่ค่ะส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นจีน เอ็ม เอส ซี ไอ China ค่อนข้างทรงตัวค่ะ หลังราคาเคยร่วงหนักในเดือนก่อนหน้าจากหุ้นจีนที่จดทะเบียนในฮ่องกงและสหรัฐ แต่ดัชนีหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่ A-Share นะคะ ที่เคยยืนได้แกร่งในเดือนกรกฎาคมกลับพลิกกลับมาปรับตัวลง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมค่ะแม้ว่าภาครัฐบาลจีนนะคะจะให้ความมั่นใจกับประชาชนผ่านการอัดฉีดเม็ดเงิน หรือการปรับลดดอกเบี้ยเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้กับระบบการเงิน แต่ว่าความกังวลต่อภาคอสังหาริมทรัพย์ในจีนก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ และนักลงทุนก็ยังขาดความมั่นใจในระยะสั้นค่ะอย่างไรก็ดีค่ะ เราเชื่อว่ามาตรการที่ภาครัฐบาลจีนได้ดำเนินการไป น่าจะเริ่มเห็นผลต่อตัวเลขเศรษฐกิจจีนในไม่ช้านี้นะคะ และจุดเด่นของจีนค่ะ คือเรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินที่ออกไปในทิศทางการผ่อนคลายนะคะ ส่วนทางกับประเทศชาติตะวันตกและอีกหลายๆประเทศที่ดำเนินนโยบายเข้มงวดกดดันเศรษฐกิจ ดังนั้นนะคะ ด้วยเหตุผลนี้เราจึงยังค่อนข้างชื่นชอบหุ้นจีนอยู่ค่ะ ถัดมาค่ะ หนึ่งในสินทรัพย์ที่สะท้อนความกังวลของตลาดได้ดี นั่นคือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ ในเดือนสิงหาคมค่ะ ตะกร้าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือ Dollar Index นะคะ แข็งค่าขึ้นราว สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความกังวลของเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะชะลอตัว หลังผู้ประกอบการสหรัฐหลายแห่งเลยนะคะ ออกมาให้แนวโน้มผลประกอบการล่วงหน้า หรือ Guidance ไปในทางว่ายอดขายนั้นอาจปรับตัวลดลงค่ะ เพราะกำลังซื้อของผู้บริโภคที่เริ่มหดหายไป นอกจาก Guidance ที่ผู้ประกอบการสหรัฐหลายแห่งต่างออกมาให้กันไว้แล้วนะคะ ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐหลายตัวค่ะ ก็บ่งชี้ไปในทางชะลอตัวมากขึ้นเช่นกัน เช่นยอดขายบ้านใหม่นะคะ ในเดือนกรกฎาคมที่ปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่หกแล้ว และชะลอตัวสุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ค่ะ หรือยอดรายได้และรายจ่ายส่วนบุคคลนะคะ ที่เพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่คาดการณ์เกือบเท่าตัว สิ่งเหล่านี้ก็บ่งชี้เรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐที่ชะลอตัวลงนะคะเช่นเดียวกับในฝั่งของยุโรปนะคะ ความกังวลเศรษฐกิจชะลอตัวก็สร้างความหวั่นใจให้กับภูมิภาคนี้เช่นกันนะคะ เนื่องจากปัญหาเงินเฟ้อเร่งตัวสูงขึ้นอย่างมาก จนธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี ที่เคยวางท่าทีสายพิราบตามหลังเฟดมาตลอดนะคะ ต้องออกอาการเป็นเข้มงวดขึ้นและให้สัญญาณที่จะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสู้กับเงินเฟ้อค่ะ สิ่งที่ต้องจับตาสำหรับเหตุการณ์สำคัญในยุโรปนะคะ คือราคาก๊าซธรรมชาติค่ะ ที่มีโอกาสกลับมาปรับตัวสูงขึ้นอีกครั้งหลังบริษัทแก๊สปอมนะคะ ผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติของรัฐบาลรัสเซียค่ะ ได้ประกาศปิดท่อส่งก๊าซ Nord Stream หนึ่ง ที่ส่งก๊าซไปยังยุโรปนะคะ เพื่อบำรุงรักษาในช่วงปลายสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะปริมาณการส่งออกก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียไปยุโรปคิดได้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่มีการตกลงกันไว้ และอย่าลืมนะคะว่ายุโรปเองนั้นก็กำลังใกล้เข้าสู่หน้าหนาวเข้าไปทุกทีแล้วค่ะ ก๊าซธรรมชาตินะคะเป็นทรัพยากรสำคัญอย่างมากต่อการดำรงชีวิตในช่วงหน้าหนาวสำหรับชาวยุโรปค่ะมาต่อกันที่ผลตอบแทนรายกลุ่มอุตสาหกรรมในเดือนสิงหาคมบ้างนะคะ เราใช้ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World ค่ะ รายกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีสัดส่วนของหุ้นสหรัฐค่อนข้างสูงเพื่อวัดผลตอบแทนในมิตินี้ค่ะ จึงทำให้ภาพรวมรายกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ จึงดูปรับตัวลงไปหลายกลุ่มเลยตามตลาดหุ้นสหรัฐค่ะกลุ่มที่ outperform ที่สุดค่ะ คือกลุ่มพลังงานนะคะ ในเดือนนี้ราคาหุ้นกลุ่มนี้ปรับตัวขึ้นอย่างมากเลยค่ะ หลังราคาก๊าซธรรมชาติในยุโรปนั้นพุ่งแตะสูงสุดประวัติการณ์ แม้ว่าราคาน้ำมันจะปรับตัวลงและผันผวนตลอดเดือนสิงหาคมก็ตามค่ะขณะกลุ่มที่พลิกกลับมา underperform ในเดือนสิงหาคมหลังพุ่งขึ้นอย่างมากในเดือนกรกฎาคม คือกลุ่มเติบโตค่ะ หรือ growth stock ได้แก่กลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย กลุ่มสื่อสาร กลุ่มเทคโนโลยี ซึ่งปรับตัวลงราว สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนกลุ่มที่ underperform หนักที่สุดเลยนะคะ ก็คือกลุ่ม healthcare ค่ะ เนื่องจากปัจจัยเฉพาะตัวในหลายบริษัทนะคะ เช่น Pfizer BioNTech ที่ประกาศผลประกอบการรอบนี้ออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ และยังมีข่าวเรื่องถูก Moderna จ่อจะฟ้องในช่วงปลายเดือนฐานละเมิดสิทธิบัตรวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อีกด้วยค่ะ เรามาในส่วนของผลตอบแทนพอร์ตแนะนำกองทุนรวมและ อี ที เอฟ กันบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในเดือนสิงหาคมค่ะ มาเริ่มต้นกันที่พอร์ตแนะนำกองทุนรวมก่อนเลยนะคะ ผลตอบแทนเดือนสิงหาคมสิ้นสุด สามสิบ สิงหาคมค่ะ ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ บวกต่อเป็นเดือนที่สองแล้วค่ะ และ outperform สวนทางดัชนีอ้างอิง เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World ที่ปรับตัวลงลบ สามจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะและการปรับตัวขึ้นในเดือนสิงหาคมของกองทุนภายในพอร์ตแนะนำนั้น ช่วยทำให้ภาพรวมของผลตอบแทนพอร์ต นับตั้งแต่แนะนำมาเหลือติดลบอยู่ที่ สามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับดัชนีอ้างอิงที่ปรับตัวลงไปถึงลบ สิบสองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับตาราง performance attribution ที่เห็นนี้แสดงผลตอบแทนของแต่ละกองทุน ซึ่งค่าเหล่านี้นะคะเป็นการคำนวณโดยนำผลตอบแทนกองทุนคูณกับสัดส่วนที่ลงทุนและมีการปรับระหว่างทางเข้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อดูว่าแต่ละกองทุนนั้นให้ผลตอบแทนเท่าไหร่ในสัดส่วนต่างๆกันค่ะ โดยกองทุนที่สามารถสร้างผลตอบแทนให้แก่พอร์ตแนะนำกองทุนรวมมากที่สุดคือกองทุน ที เอ็ม บี อี เอส เวียดนามค่ะ ซึ่งเป็นกองทุนหุ้นเวียดนามของบลจ. Eastspring นะคะ โดยสร้างผลตอบแทนให้แก่พอร์ตแนะนำอยู่ที่ ศูนย์ จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอ็น เอ วี ของกองนั้นฟื้นตัวตามดัชนีหุ้นเวียดนาม วี เอ็น Index ที่ปรับตัวขึ้นใกล้ระดับจิตวิทยา หนึ่งพันสามร้อย จุดค่ะ ถัดมานะคะคือกองทุนหุ้นไทยของเรา จัมโบ้ ยี่สิบห้า ค่ะ จากบลจ.อีสปริงเช่นกันนะคะ โดยกองทุนนี้สร้างผลตอบแทนให้แก่พอร์ตแนะนำอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนกองทุนที่เรามีการลดน้ำหนักทั้งหมดออกไปในเดือนสิงหาคมคือกองทุน เอส ซี บี พี จี เอฟ ของบลจ.ไทยพาณิชย์ค่ะ ที่มีนโยบายลงทุนในหุ้นคุณค่าทั่วโลกนะคะ โดยระหว่างที่คำนวณผลตอบแทนนั้นยังคงสามารถสร้างผลตอบแทนให้แก่พอร์ตไว้ที่ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงกับช่วงที่ราคาพลังงานนั้นปรับตัวขึ้นพอดีค่ะส่วนกองทุนที่กดดันผลตอบแทนพอร์ตแนะนำคือกองทุน B ชาย อี คิว ของบลจ.บัวหลวงค่ะ ซึ่งมีนโยบายลงทุนในหุ้นจีน เอ็น เอ วี ของกองนั้นปรับตัวลงตามดัชนีของหุ้นจีนนะคะ ซึ่งได้รับความกดดันจากปัจจัยที่ได้กล่าวไปในช่วงต้นรายการค่ะ ถัดมาค่ะคือกองทุน เค เอฟ เอช เอช Care A ของบลจ.กรุงศรีที่เราเพิ่งมีการเพิ่มน้ำหนักไปเมื่อต้นเดือนสิงหาคม กองนี้กดดันผลตอบแทนพอร์ตแนะนำอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากหุ้นกลุ่มวัคซีนหลายบริษัทที่ประกาศผลประกอบการออกมาไม่ค่อยดีนักค่ะ แต่ในส่วนบริษัทผู้ผลิตยายังคงสามารถสร้างผลตอบแทนให้เป็นบวกได้อยู่ค่ะและด้วยภาวะตลาดนะคะที่เราคาดว่าจะยังคงผันผวนต่อไปทำให้เรายังคงชื่นชอบการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ ซึ่งมีความเป็น defensive และมีความเป็น growth อยู่เช่นกันค่ะ ถัดมาค่ะสำหรับพอร์ตแนะนำกองทุน อี ที เอฟ ค่ะ ผลตอบแทนสิงหาคมสิ้นสุด สามสิบ สิงหาคมปรับตัวลงเพียงลบ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ outperform อย่างมากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับดัชนีอ้างอิง เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World ที่ปรับตัวลงไปลบ สามจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเป็นผลให้ผลตอบแทนของพอร์ตแนะนำ อี ที เอฟ นับตั้งแต่จัดรายการมานะคะ ภาพรวมเหลือติดลบ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดัชนีอ้างอิงที่ลบ สิบสองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยในส่วนของ Performance Attribution ตารางที่เห็นนะคะ อี ที เอฟ ที่สร้างผลตอบแทนเป็นบวกให้แก่พอร์ตแนะนำมากสุดคือ เซ็ต ห้าสิบ หุ้นไทย วี เอ็น เอ็ม หุ้นเวียดนาม และ เอ็กซ์ แอล พี กองทุนกลุ่มอุปโภคบริโภคค่ะ และ อี ที เอฟ นะคะ ที่กดดันผลตอบแทนพอร์ตแนะนำมากที่สุดคือหุ้นโลกกองทุน วี ที และหุ้น Healthcare เอ็กซ์ แอล วี ค่ะ มาถึงส่วนสำคัญแล้วนะคะ มุมมองการลงทุนและการปรับพอร์ตในเดือนกันยายนว่าจะเพิ่มหรือลดอะไรกันบ้าง มุมมองการลงทุนในเดือนกันยายนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราเชื่อว่าตลาดจะยังคงให้ความสำคัญกับทุกสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับนโยบายการเงินสหรัฐค่ะ โดยเฉพาะการประชุม FOMC ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนเรามองว่าเฟดนะคะมีโอกาสที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยถึง เจ็ดสิบห้า basis point ตามเป้าหมายที่ต้องการควบคุมเงินเฟ้อนะคะ เห็นได้จากถ้อยแถลงของประธานเฟดหลายๆท่านที่ชี้เรื่องนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ท่าทีของเฟดนั้นจะดูแข็งกร้าวและออกไปในทางเข้มงวดมากขึ้น แต่เรามองว่าโอกาสที่เฟดจะเข้มงวดจนขึ้นดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐสูงเกินกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ในสิ้นปีนี้ยังเป็นไปได้ยากค่ะ เนื่องจากเฟดก็คงไม่ได้ต้องการให้เศรษฐกิจสหรัฐนั้นพังจนยากเกินแก้ไขนะคะ ท่ามกลางความเสี่ยงที่ยังอยู่รอบด้านเลย ไม่ว่าจะความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยในยุโรป หรือการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนก็ตามค่ะ ข้อที่สองค่ะเราเชื่อว่าความกดดันเงินเฟ้อน่าจะยังคงอยู่ต่อไป แม้อาจจะเห็นบางข้อมูลนะคะบ่งชี้ราคาในบางสินค้านั้นปรับตัวลง แต่ด้วยระดับของเงินเฟ้อที่ยังอยู่สูงขนาดนี้ อาจทำให้ตลาดตีความล่วงหน้าไปได้ว่านโยบายการเงินของหลายแบงก์ชาติทั่วโลกอาจจะยังคงท่าทีเข้มงวดอยู่ นอกจากนี้นะคะฤดูหนาวในยุโรปที่กำลังใกล้เข้ามาทุกทีนะคะและอุปทานพลังงานที่ยังคงตึงตัวอาจกดดันให้ราคาก๊าซธรรมชาติหรือราคาน้ำมันนั้นกลับมาปรับตัวพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งในระยะสั้นค่ะและอาจจะวกกลับนะคะมาสร้างความผันผวนให้แก่ราคาสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นอีกด้วยเช่นกันค่ะ สาม ค่ะ สุดท้ายเราคาดว่าข้อมูลเศรษฐกิจจีนอาจเริ่มเห็นสัญญาณฟื้นตัวขึ้นได้บ้างหลังนโยบายภาครัฐบาลและธนาคารกลางจีนยังคงอยู่ในแนวโน้มผ่อนคลายนะคะ เห็นได้จากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือการอัดฉีดเม็ดเงินหรือแม้แต่การผ่อนคลายกฎระเบียบในบางพื้นที่เพื่อหวังกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ นอกจากนี้นะคะสิ่งที่เห็นได้เด่นชัดที่สุดนับตั้งแต่เปิดครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบสอง มาคือท่าทีของภาครัฐบาลจีนที่มีต่อการแพร่ระบาดของไวรัสเป็นไปในทางเข้มงวดน้อยลงค่ะซึ่งทำให้เราเชื่อว่าโอกาสที่รัฐบาลจีนนั้นจะกลับมาล็อกดาวน์แบบเข้มๆเหมือนที่เคยทำในช่วงครึ่งแรกของปีนี้อาจจะไม่ได้มีมาให้เราเห็นกันง่ายๆแล้วค่ะซึ่งก็จะช่วยสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนต่อไป จากมุมมองที่เราได้กล่าวไปนี้นะคะทำให้เราเชื่อว่าตลาดหุ้นสหรัฐและยุโรปนั้นน่าจะยังผันผวนต่อไปจึงทำให้เราค่ะตัดสินใจลดน้ำหนักหุ้นที่มีสัดส่วนอยู่ในสหรัฐที่เราเพิ่งเพิ่มเข้ามาในพอร์ต ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะและนำส่วนนี้นะคะไปถือไว้ในส่วนสภาพคล่องแทนค่ะดังนั้นสำหรับการปรับพอร์ตแนะนำกองทุนรวมในเดือนกันยายนทีมงานของเราค่ะจึงเลือกที่จะปรับลดสัดส่วนกองทุน แอล เอช ดี วี ที่มีนโยบายลงทุนในหุ้นสหรัฐธีมปันผลและซื้อหุ้นคืนทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงค่ะและนำส่วนนี้นั้นไปถือไว้ในส่วนสภาพคล่องซึ่งจะทำให้น้ำหนักเริ่มต้นของกองทุน เอ เอส พี ดี Plus เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะและในส่วนของกองทุนอื่นๆนะคะยังคงให้น้ำหนักเท่าเดิมค่ะหรือให้คำแนะนำเป็นถือได้แก่กองทุน ยู อี เอส จี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เค เอฟ เอช เอช Care ขีด เอ สิบเปอร์เซ็นต์ บี ชาย อี คิว สิบเปอร์เซ็นต์ ที เอ็ม บี อี เอส เวียดนาม สิบเปอร์เซ็นต์ และ Jumbo ยี่สิบห้า อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยเราค่ะยังคงมุมมองในหุ้นกลุ่ม Defensive และหุ้นเติบโตคุณภาพดีไว้ในพอร์ตขณะกระจายการลงทุนในหุ้นจีน หุ้นเวียดนาม และหุ้นไทยเพื่อหาโอกาสสร้างผลตอบแทนในระยะสั้นค่ะ และสุดท้ายนะคะสำหรับสัดส่วนพอร์ตแนะนำกองทุน อี ที เอฟ ก็เช่นกันค่ะใช้กลยุทธ์เดียวกันกับมุมมองที่เราให้ไว้เลยเราเลือกลดน้ำหนักทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในหุ้นสหรัฐธีมปันผลและซื้อคืนคือกองทุน ดี เอฟ บี และนำส่วนนี้ไปถือไว้ในส่วนสภาพคล่องแทนเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะและส่วนที่เหลือสำหรับน้ำหนักกองทุน อี ที เอฟ อื่นๆเราเลือกคงไว้ที่เท่าเดิมนะคะได้แก่ วี ที อี ที เอฟ หุ้นโลก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ แอล วี อี ที เอฟ หุ้น Healthcare สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ซี เอช ไอ อี ที เอฟ หุ้นจีน สิบเปอร์เซ็นต์ วี เอ็น เอ็ม อี ที เอฟ หุ้นเวียดนาม สิบเปอร์เซ็นต์ และ เซ็ต ห้าสิบ หุ้นไทยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายการปรับพอร์ตประจำเดือนกันยายนค่ะ ที่ภาพการลงทุนยังคงผันผวนต่อเนื่องจนเข้าสู่เดือนที่ เก้า ของปี และดูท่าว่าจะเป็นปีที่ท้าทายอย่างมากทีเดียวสำหรับนักลงทุนนะคะ สิ่งสำคัญที่นักลงทุนควรยึดจับเป็นสรณะไว้ให้มั่นอย่างมากในช่วงเวลาแบบนี้ คือการจัดพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่รับได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม Facebook Page และ YouTube ช่อง เอส ซี บี Securities ไว้ เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตของรายการปรับพอร์ตค่ะที่พูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องของการลงทุนนะคะ และการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงค่ะ ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลตอบแทนที่จะได้รับในอนาคตนะคะ กองทุนบางกองมีการกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรม ดังนั้นจึงมีความเสี่ยงที่การลงทุนอาจมีการกระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมสูงตามไปด้วยค่ะ หลายกองทุนนะคะ ลงทุนในต่างประเทศอาจมีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนหรือมีต้นทุนป้องกันความเสี่ยงค่ะ ผู้ลงทุนนะคะ ควรจัดพอร์ตการลงทุนและกระจายการลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่รับได้ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรายการปรับพอร์ตของเรามาอย่างต่อเนื่อง พวกเราตั้งใจมากๆเลยนะคะ ที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆ สาระดีๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ลงทุน และก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีและประสบความสำเร็จในการลงทุน และพบกันใหม่นะคะ ในรายการปรับพอร์ตครั้งหน้า สวัสดีค่ะ